คุณกล้าเรียกสินบนแบบนี้เลยเหรอสินบนบ้าบาอะไรคุณฟู่อุตสาห์มีน้ำใจและให้โอกาสพวกเธอนะคนจ,จนอย่างพวกเธอเนะี่ยไปรูจากคุกเขาขอบคุณคุณฟู่แต่ยังกล้าววายอกีกเหรอเสี่ยวจุนเจียเราก็คนเหมือนกันทำไมถึงดูถูกคนอื่นแบบนี้ไม่ใช่ถึงดูถูกเธอเหรอเพราะฉันเป็นผู้จัดจาก,การฝ่ายบุคคลและคุณฟู่เป็นผู้อำนวยการแผนกส่วนเธอเนะ่เป็นแค่แบบบ้ากร,ก,กระจอกได้อำนาจไมยืนทำอะไรอยู่ทำไมไม่คุกเขาขอโทษคุณฟู่ล่ะอยากให้ฉันคุกเขาขอโทษเธอเหรอฝันไปเถอะ เธอจะไม่คุกเข่าใช่ไหมก็ได้งั้นฉันจะอัพคลิปนี้ลงโซเชียลก็แล้วกันนี่ไงทำไมคุณถึงมีคลิปนี้ละ่ะ <laughs> แม่แม่แม่บ้าสาวหน้าตาดีแต่นำเป็นหัวขโมยถูกเปลืองผ้าทำโทษน่าสนใจใช่ไหมละ่ะผู้จัดการเซียว ฉันขอร้องและค่ะถ้าทำแบบนี้จะทำลายเธอฉันก็บอกให้เธอคุกเข่าต่อหน้าพวกเราสิฉันจะไม่มีวันคุกเข่าให้กับคนอย่างคุณหรอกผู้จัดการเซียวจะททำเองค่ะพี่ชุนไม่เรานะคะพี่ชุนไม่พี่ชุนไม่ลุกขึ้นเร็วพี่ชุนไม่คุณฟู่เราผิดไปแล้ว ยกโทษให้เราด้วยนะคะฉันขอร้องล่ะพี่ชุนไม่ยฉันไม่กลัวเธอหรอกเรียบรุ้นเร็วไม่ได้หรอกน้องฟางถ้าคลิปถูกโพสลงโซเชียลจริงๆแล้วก็เธอจะเสียหายมากนะฉันไม่ได้คุกเข่าเพราะว่ากลัวแต่ฉันไม่อยากให้เธอต้องเสื่อมเสียต่างหากล่ะเสี่ยวจุนเจียฉันขอสั่งให้คุณลบคลิปของฉันเดี๋ยวนี้ไม่งัน้นคุณจะไม่มีโอกาสได้ลบมันอีกเลยเธอเนี่ยนะ ยังเธอจะทำอะไรได้ถ้าฉันไม่ลบล่ะธอจะทำอะไรฉันเน่ะเสี่ยวชุนเจียคุณรู้ไหมว่าฉันเป็นใครต้องรู้สิประธานฟางใช่ไหมอ้ยโอ้อยจะกลัวจะตัวสั่นแล้วคุณฟางชูหลานมุกปลอมตัวเป็นประธานฟางไม่ได้ผลหรอกเธอไม่อยากคุกเข่าใช่ไหมฉันมีวิธีที่จะทำให้เธอคุกเข่าเอง อะไรเนี่ยเธอทำกระเป๋าฉันเสียหายหมดเลยเธอใช้มามซะตายแล้วนี่คอลเคชใหม่ของแนในฤดูกาลนี้นี่นาราคาต้องล้านกว่าติงชุนเม่ยแค่ค่ารักษาลูกสองแสนหยวนเธอยังไม่มีปัญญาจ่ายเัย็นกระเป๋านี้คงไม่มีปัญญาจ่ายสินะแต่ว่าฉันไม่ได้เป็นคนทำนี่คะเธอทำเองต่างหากเธอหมายความว่าอย่างไงฉันเห็นกับตาเลยนะว่าเธอนะ่ะเอากันไกลมาตัด ทุกคนก็เห็นเหมือนกันใช่ไหมใช่ค่ะฉันเปล่านะฉันไม่ได้ทำนะคะได้โปรดเชื่อฉันเถอะคุณนานาฉันไม่ได้อยากเปิดเผยตัวตนเร็วขนาดนี้แต่เธอบังคับให้ฉันต้องทำชินมูมาที่แผนกบุคคลเดี๋ยวนี้เลยมีบางคนทำตัวไม่ดีแต่กลับอยากได้รางวัลพนักงานดีเด่นเตรียมตัวให้พร้อมและนำรางวัลพนักงานดีเด่นมามอบให้ติงชุนเม่ยด้วย น้องฟางเธอเธอคือประธานฟางจริงๆเหรอจริงค่ะพี่ชุนิมงฟางชูหลานยังไม่เลิกฝันกลางวันแบบนี้อีกเหรอดูสารรูปตัวเองก่อนเธอทรัพย์สินทั้งตัวรวมกันแล้วไม่น่าจะเกินห้าร้อยหยวนนะน่าจะเป็นคุณฟางได้ยังไงนั่นสิครับคุณฟูก้าวที่แล้วเธอก็อ้างว่าเป็นประธานฟางแถมยังให้คนมาสมร้อยเป็นคุณฉินด้วยคราวนี้คงเตรียมแสดงละครอีกแล้วสินะ างชูลานฉันแนะนำให้เลิกเล่นมุกแบบนี้ได้แล้วคุกเข่าลงพร้อมกับก้มหัวขอโทษเราซะความบรทนฉันมีจำกัดจินเจียทุกคนเข้ามาได้จะทำอะไรนะคุอย่านะคะีะจะทำอะไรปล่อยฉันนะเธอค้าผู้จัดการเสี่ยวน้องฟางเป็นคนดีนะคะใส่หัวไปพวกคุณทำอะไรเนะี